ครูเก๋ฝึกศิวะโยคะเพราะอะไรทุกคน ครูก็ไม่ได้คิดว่าครูจะบรรลุอะไรหรอกนะ แต่ครูฝึกศิวะโยคะเพื่อ ครูอยากมีความสุขในชีวิต มีงานมีเงินที่ดีในทางโลกนี่แหละ ไม่ได้อยากจะตรัสรู้บรรลุธรรมอะไรนะ ค้นพบว่าในการฝึกศิวะโยคะจะมอบความสำเร็จทั้งปวงนี้ให้เราได้ค่ะ ในสิ่งที่เราอยากได้แบบโลกนี่แหละ เพราะอะไร เพราะเวลาเราฝึกศิวะโยคะ เราจะมีคลื่นของสติปัญญา ที่เพิ่มขึ้น เราก็จะสามารถเอาสติเอาปัญญาของเราเนี่ย ไปเนรมิตช่องทางในการสร้างความมั่งคั่ง ทางทรัพย์สมบัติทางโลกต่างๆ ที่มนุษย์ทุกคนต้องการในการดำรงชีวิตอยู่ ใช่หรือไม่ ใครไม่อยากได้บ้าง แต่ทีนี้พออยากได้เนี่ยจะทำยังไงให้มันได้จริงๆ แบบถูกต้องอ่ะ แบบทรงพลังอ่ะ ก็ขึ้นมันต้องกลับมาอยู่ที่สติที่ปัญญาเราและใจไม่นิ่ง ไม่ค่อยมีสมาธิ แสดงว่า ต้องไป หยุดทำอะไรบางอย่าง ในสิ่งที่ ไม่จำเป็นสำหรับชีวิตของเรา ไปปรับพลังงานของตัวเอง และเริ่มรู้จักการฝึก สมาธิ เพื่อเข้าสู่ความสำเร็จในทางโลกนี่แหละ กุญแจที่จะเข้าไปสู่ความสำเร็จในทางโลกคือ สมาธิ ทุกสิ่งทุกอย่างกลับไปหาศิวะโยคะหมดเลยคัมภีร์โบราณ 7,000 ปีนะคะ ศิวะโยคะได้ชื่อว่าเป็น King of Meditation ราชาแห่งสมาธิค่ะ แม้แต่ศาสนาพุทธหรืออะไรก็ตามแต่นะทุกศาสนาเนี่ยพอครูเก๋ฝึกศิวะโยคะ เรียนรู้ค้นคว้าศิวะโยคะนะคะทำให้ครูเข้าใจครูต้องขออนุญาตบอกเลยนะว่า หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย มีรากมาจากศิวะโยคะหมดเลย บทเรียนศิวะโยคะนะคะจะสอนเราถึงต้นตอของความเครียด เราไม่สามารถควบคุมความเครียดขึ้นที่มันเครียดขึ้นมาได้ เพราะความเครียดคือธรรมชาติของมนุษย์ค่ะ ทีนี้พอเราเครียดปุ๊บคลื่นเราไม่ดีแล้วนะ สติเราไม่ดีแล้วปัญญาเราไม่ดีละฮะเราจะไปหวังความสำเร็จข้างนอกเนี่ยได้ไหมก็ไม่ได้แหละมันไม่มีสติไม่มีปัญญามันเครียด กุญแจก็กลับมาอีก ที่การผ่อนคลาย ครูถึงฝึกโยคะหัวเราะเพราะอะไร เพราะว่าช่วยตัดความเครียดออก ก็โดยการเปลี่ยนสารเคมีในร่างกาย โยคะหัวเราะคือการช่วยเปลี่ยนสารเคมีในร่างกายของเรา เปลี่ยนสารเคมีความเครียด ศิวะโยคะจะสอนเราถึงต้นตอของความเครียดทั้งหมดทำมันด้วยความรักนะคะสุดจิตสุดใจนะคะ เชื่อมีความหวังว่าสิ่งนี้แหละ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี่แหละ ในสักวันหนึ่งแน่นอนมันจะนำความมั่งคั่งมาสู่ชีวิตของเรา ถ้าเราปรับความคิดความรู้สึกให้เราเป็นแบบนี้ เราจะมีสติมีปัญญา รู้ว่าเราจะพัฒนาปรับปรุงงานของเราได้อย่างไร ที่ทำให้เรา ทำอะไรได้มากกว่า หรือทำได้ดีกว่านั้นอีก ก็จะได้เงินได้ทองทรัพย์สินเงินทอง ที่จะค่อยๆกองเข้ามา